กะสวัสดีเจ้าค่ะโพโวเพเวฮอดพี่น้อง ตลาดดงเจ้าค่ะ มารับ หมู่นางแสงเนาะเจ้าค่ะมารับเพื่อนนางแสงมาแต่อุบลพี่น้อง ก็เลยพามาแวะตลาดดงเจ้าค่ะ เลาะเบิ่งซะก่อนพี่น้อง สิพาเลาะตลาดดงส่วนมากจะเขาเจ้าจะขายเป็นไอ้เนาะเป็นอาหารป่าพี่น้อง อาหารป่าก็เป็นพวกสัตว์ป่าหรือว่ายามเห็ด ยาม ผลไม้ป่าจังซี่หลายๆอย่างเนาะ อันนี้หอยหวานเนาะ หอยหวาน อุ้ย มันตายแล้วบ่ลอยนี่ งูเห่างูสิง อ๋องูสิง อันนี้แล่นแล้วจ้ะว่ามันตัวเหี้ยเด้อ แล้วตัวน้อยได้ลอย
ตัวน้อยอัน เอาน้ำแต่80ก็ได้
เด้อพี่น้อง <laughs> ได้นั่งซื้อไปปล่อยกันเด้อจ้า เดี๋ยวจะซื้องูไปปล่อยกันพี่น้องเอียนสิงไปปล่อยก็อยากปล่อยตัวใหญ่อยู่จ้าแต่ว่ามันแพงนะจ้าก็เอาเป็นตัวน้อยตัวน้อย80,000จ้า ปล่อยตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวเอาโทรมาขึ้นได้หรอ นี่สิไปปล่อยนี่ <laughs> เขาจะว่ามาจับ มาอีกบ่อันนี้จะเป็นเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเป็ดเป็ดป่าบ่คือนกเป็ดน้ำ อันนี้บ่แม่นตัวเงินตัวทองเด้อจ้า แสงอยู่อันเด้ ฮะ เสียไปปล่อย เดี๋ยวจะไปปล่อยกลางทางกันแล้วกันนะพี่น้องนะ ซื้อหยังทั่ว บ่กินแล้วค่อยพิษลงขาว กินบ่ได้
นี่นะนี่บอกพี่ลงเท้านี่
มักเกาะมักอันนั้นบ่
หมากอันนี้เด้ยอด
อุ้ยใครที่กินเกาลักเอาหมากอีหยังเกาะ ฮะ หมากอีหยังเกาะ
คนไทยเอิ้นมะกอกแต่คนไทยเอิ้นเกาลัด
แพ็คเท่าไหร่ยะ
แพ็ค50,000
ท่านได้ขวดได้หยังเนาะ
ต้ม
ต้มได้นะ ต้มเรียบร้อย ข้อยอยากเอาไปจี้แหมโลเท่าไหร่
ตัวนี้ยังดิบ เอาตัวดิบนี่ก็ได้โล50,000คือกัน เงินไทยก็80
โลละ 50,000
เงินไทย 80 บาท
บ่เน่าบ่หยังตัวเนาะ
เงินลาว 50,000
โลละ50,000
6,000 กีบ
มันคือหน่วยใหญ่ค่ะ
ป๊าด เอาไปจี่เอาคันคักๆแกะกาบออกมัน
เอา ให้เนี่ย
มันสุกแล้วบ่คะ
เป็นก้อน
เอา2 โลตัวนี้ต้มแล้ว
อันนี้บ้านตกเหรอ
ยัง จี่ให้หอมๆนะ
<laughs> ฉันเสียไปปล่อยฉันอีตนมันแหม
เจ้าเท่าไหร่คะ
อย่าง100,000
อันนี้แพ็คเท่าไหร่นะ
ซ้ำกันบ่ แถมเนี่ยยายสิได้รวยไวๆ
เอาไปต้ม ข้าวหนึ่งบ่อันนี้ค่ะ ต้ม
เอาไปจี้นะหอมหอมเนาะ ไปจี้นะหอมแซ่บแซ่บ
กาบมันแกะออกเป็นก้อนอำลำอันนี้พร้อมกินเลยบ่ เอาอันหนึ่ง
อันนี้อยู่ไทยเขาเอิ้นเกาลักอยู่บ้านเขาเอิ้นมะข้อเนาะ
มะกอก
มะก้อมะก้อมะก้อนะคะมะก้อ ลูกใจเย็นนะแม่จะไปปล่อยแล้ว เธอไม่ต้องกลัวคนเอาไปกินนะลูกนะ นะ แม่ปล่อยแล้วให้โชคให้ลาภลูก แม่ปล่อยแล้วให้โชคให้ลาภแม่นะ จะได้มันหมานปังๆทำไรก็ขึ้นวู อ่ะถือให้แน่แสงนี่
กล้วยปิ้งกล้วยเชื่อมเด้อ
ย่านโตบักใหญ่กับย่านงู งูน่ะย่านเพิ่น เฮ้ย อันนี้หมากอันนี้อยู่บ้านเฮามันสิแพงแพงจะแพงแน่เนาะ โอ้ยอย่านะลูกนะ อย่านะ อย่านะ ใจจริงก็จะปล่อยหลายอยู่เงินนางหน่อยพี่น้อง อีต้นมันนางเป็นคนที่บ่กินงูเนาะจ้ะ ก็เสียไปปล่อยมัน พูนปล่อยทางเมื่อบ่จ้ะ เป็นแต่ต้มบ่ล่ะพี่น้องเหรอ สิต้มหรือสิปล่อย <laughs> ว่าไปเนาะจ้ะค่ะเนาะอาจจะ แม่ ชื่อมันอะไรสู่จะแม่นาคีนาคาก็บ่คือเนาะ
อืม
เป็นงูเพราะมันเป็นงูสิงพี่น้องไอ้เป็นงูที่เขาเจ้ามักกินเนาะแล้วก็ต้มแซ่บต้มซั่วจังซี่นะ แต่สมัยนางยังน้อยนะเคยกินอยู่พี่น้อง พอใหญ่มาแล้วก็บ่กิน เห็นเขาเจ้าค้างไว้หลายโตสี่โตใหญ่ๆมีตัว300,000 400,000 เออก็ซื้อจากจริงๆจากได้ตัวใหญ่แต่อีตุ่นมันน่ะนะ
อืม
ก็เลยได้ตัวน้อยพี่น้องทุนบ่หลายจ้า ทุนบ่หลายก็นี่แหละมาปล่อยอยู่หลังวัดหม่องที่สงบที่สุดเลยนี่นะ นี่อยู่หลังวัด <laughs> ก็บ่ห่างไกลคนปานใดดอกเพิ่งออกจากมาหมู่บ้านมา ข้าพเจ้าปล่อยเจ้าแล้วก็ให้ข้าพเจ้าถูกเลขในบ้านนี่นะเด้อ ถูกเลข6โตถูกเลขลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่นี่งวดเลขท้ายงวดใกล้สิออกนี่ ถ้าถูกลอตเตอรี่นะ สิมาเหมาปล่อยเบิดทั้งตลาดเลยเออที่เป็นสัตว์ป่าน่ะสิเหมาปล่อยเบิดเลย เหมาปล่อยสู่ธรรมชาติเลยจ้า
รักษาตัวดีๆเด้อเนาะอย่าให้ไผจับได้เด้อบัดนี้
รักษาโตดีๆนะบ้านนี้เด้ออย่าให้เขาจับเขาเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นนะคะ เออ เห็นคนก็ลบๆซ่อนๆแน่ล่ะ
แม่นอยู่
ผมแม่นผู้เพเวเขาจับไปชั่วได เออปล่อยเจ้าเป็นอิสรภาพแล้วเจ้าก็ต้องดูแลตัวเอง
เราจนบ่มีแฮงบ่อยากมีแฮงซ้ำ
ไปเดี๋ยวคุณพี่น้องลุยแล้ว
พุ่นพุ่นพุ่น สิบ่เห็นเนาะ นี่ไปวิทย์แล้วทุกคน
วิทย์แล้ว จังออกไปเดินอีกเด้อ โอเคโอเค
อือ
ต่างคนต่างไปนะ สิ่งใดบ่ดีกับผู้ข้าก็ปล่อยไปจ้า เอาแต่โชคแต่ลาภมาบาทนี่สาธุ ฮอดแล้วจ้า
แล้วไปขัวกัน จุ่มแล้วไปขัว
เป็นแบบ
แท่นน้ำไม้ชื่อสัน
โอ้ยจะได้เป็นอย่างเนาะ
สิแกงมื้อนี้บ่
เออเหยียบไปนี่นะ
มาต้มอันแจ่มจิ้มน้ำพริกเด้
อันไหนนี่บ่
บ่น้ำไม้ ไอ้ที่มึงซื้อนะ โยเกิร์ตนะ
ไปแม่ไปเสีย
โยเกิร์ตเออนี่แล้วนี่แล้ว
เป็นขวดได้ไหว กินกุ้งอะไร
80 บาท
แต่ติด ก็มันกัน
มาก็ไปก็ บ่ได้ยังเมื่อยเด้ ท้อเด้ มีเงินก็ซื้อกินเบิดแหละ พอดี หายเมื่อยจ้ะ
ว้าว
สองภู
จักบาทนะ
340 บาท นั่งลง เดี๋ยว สวัสดีลงก่อน
สบายดีป้าลุง ทุเรียน
อ้าวคนละภู
ว้ายได้กินกัน
ครับ กินเมื่อวานยังบ่นำใจค่ะ มา
กินมันก็บ่ได้กินวะ
จ้ะ สบายดี
วันนี้มันกิน
อืม เอา อีกคนนี่
พัฒนาเหรอ ครับป่ะ แทบกว่าเมืองเนาะ ชื่อในสวรรค์ชองพู
บัวานคนนี้
แซ่บนะ เอาคนละพู เมื่อย ออกบ้านแต่8 โมงเช้า สักโมงเหรอ
3 โมง กำลังที่ครึ่ง
บ่าย 3 ครึ่ง เอาคนละพู พอหรือเปล่า
พ่ออีแม่
อีพ่ออีแม่กินกันไว้หัวปลอดภัยเด้อ
เอาซะ
นึกว่าไอ้พ่อไอ้แม่ เขากินบ่เป็นพ่อแม่ชุดนั้น
เราเห็นก็มักเลย
เอาไปหาพ่อมา กินยังก็คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ ใช่ใช่มีแต่เพียงเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ